สองนิสัยระวังไม่เหลือใคร นิสัยที่หนึ่ง ไม่เคยเห็นความผิดพลาดของตัวเอง โยนให้ทุกอย่างเป็นความผิดของคนอื่น เห็นแต่ความผิดพลาดของคนอื่น ไม่เคยเห็นความผิดพลาดของตัวเองเลย คนเราย่อมผิดพลาดได้เป็นเรื่องธรรมดา การยอมรับผิดและพร้อมหาทางแก้ไข ไม่โทษคนอื่น แต่พยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อไม่ให้พลาดซ้ำ ทำให้เพื่อนร่วมงานไม่เกลียดเรา และยังเพิ่มความน่าเชื่อถือให้ตัวเราด้วย นิสัยที่สอง ไม่เข้าสังคม การเรียนรู้ที่จะเข้าสังคมเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำงานเป็นทีมได้ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไม่ว่าเราจะมีโลกส่วนตัวขนาดไหน การสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เมื่อมีใครมาชวนไปกินข้าวกลางวัน หรือนั่งคุยกันหลังเลิกงาน เราไม่ควรปฏิเสธ อยากเป็นคนมีเสน่ห์ กายให้อ่อนน้อม วจีให้อ่อนหวาน จิตใจให้อ่อนโยน คนเราพออ่อนน้อม อ่อนโยน สุภาพ ก็เป็นคนน่ารัก ใครเห็นก็ชอบ ใครเห็นก็รัก.